สวัสดีครับผมเรื่องเครื่องช่างอัฐ วาซาบินะครับเดี๋ยวนี้พามาซ่อมฝาเวฟหนึ่งสองห้า อาร์ ไอ เอส คาบูแล้วกันนะครับมันจะใส่รวมกันได้หมดเลยนะครับตัว R ตัว I ตัว S นะครับที่เป็นคาบูครับใส่ได้เลยเป็นตัวบังลมครับเลยยี่ห้าบังลมตัว ตัวหัวฉีดนะครับก็คือแป้นตัวนี้เขาจะไม่เหมือนกันเฉยๆนะครับแต่อะไรอื่นเหมือนกันนะครับโอเคนะครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับหลายคนบอกว่าเอ้ยเนี่ยมาทำลงอย่างเงี้ยไม่กลัวรอคอไปทำเองเหรอนะครับกลัวไม่ไม่กลัวไม่มีงานเหรอ อ่าถ้าเก่งทำเองได้เลยนะครับอันนี้ก็คือไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าเขาก็อยากเรียนรู้นะครับอย่างเช่นเราทำเองนะครับบาวเราก็ต้องไปเบิกมาหลอดก็ต้องไปเบิกนะครับ ก็ต้องมีอะไรอีกนะครับนี่ ตัวตีลงตีหลอดนะครับตัวตีลงตีหลอดเข้า reamer อย่างเงี้ยครับเนี่ย ตัวหนึ่งครับที่ผมใช้เนี่ยหกใบแดงนะครับ หกใบแดงนะที่ผมใช้เนี่ย โอเค นะครับถ้ามีตังลงทุนก็ทำมาทำเองได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวนี้พามาอัดอัดหลอดออกก่อนแล้วกันนะครับ โอเคขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะทำการอัดหลอดวาล์วออกก่อนนะครับ อันนี้จะเปลี่ยนหลอดวาล์วไอดีเสียเลยนะครับแต่วาล์วจะเปลี่ยนแค่ไอเสียตัวเดียวนะครับเพราะว่าดูไอดียังโอเคอยู่นะครับก็ถือว่า save งบกันไปนะครับ โอเคเอ่อตัวหลอดเนี่ยเราจะตีออกก็ได้นะครับตีออกก็ได้หรือว่า อัดออกก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับเอาที่เอาที่สะดวกนะครับสะดวกตีก็ตีนะครับสะดวกอัดก็อัดออกนะครับ นี้แล้วกันเดี๋ยวตีออกให้ดูเลย นะครับเดี๋ยวบางคนบอกว่าเอ้ยตีได้เหรอนี้นะครับ ตีได้หลายคนก็ตีหลายคนก็อัดนะครับแล้วแต่เราสะดวกครับ ใส่เลยหวดเลย นี่ออกมาแล้วครับหลอดเห็นไหม อันนี้ก็มีแหวนรองมาด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับบางทีผมไม่รู้นะครับก็หล่นดูแถวเนี้ยไม่เห็นบ้างนะครับก็ไม่ได้เก็บคืนนะผมถึงได้บอกนะครับพยายามเอ่อถอดออกก่อนก่อนเราที่จะเอามาลงกลึงนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยลงกลึงมักง่ายทำไมไม่เก็บไว้ให้ลูกค้าบางทีมันหล่นครับเราจำไม่ได้ครับว่าตัวไหนมีตัวไหนไม่มีมานะครับงานเรามันเยอะครับก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยนะครับ ไม่ใช่เราจะเอาแต่ใจอย่างเดียวไม่ใช่ไปโทษลงกลึงอย่างเดียวนะครับโทษตัวเองด้วยนะครับ โอเค บางคนมาโทษผมเลยนะครับว่าเอ้ยทำไมไม่เก็บไว้ให้ลูกค้า ถอมาแล้วเนี่ยทำไมไม่เก็บไว้ให้นะครับเห็นมันร่วงหล่นออกมาอยู่ คือโรงกลึงอ่ะเขาทำงานหลายหลายเจ้านะครับหลายเจ้าของช่างด้วยนะครับ คือขนาดเราเอาแค่ฝาเรามาฝาเดียวอ่ะเรายังไม่มีปัญญาที่จะถอดเลยเรายังลืมได้เลยแล้วโรงกลึงคิดดู เขาทำกี่ฝานะครับใจเขาใจเรานิดนึงนะครับ ไม่ใช่เราจะงงแงอย่างเดียวนะครับ เจ ต่อไปก็ ตีหลอดเข้าเลยนะครับ หลอดเข้าไม่มีอะไรครับก็ใส่น้ำมันหน่อยนะครับที่หลอด แล้วก็ตีเข้าเลยนะครับ อันนี้จะไปไวๆเลยนะครับ โผล่มาเยอะเกินแล้วนะ พูดเพลินไปนิดนึงนะครับขอเช็คระยะหลอดก่อน โอเค เรียบร้อย ระยะหลังหลอดแล้วแต่เรากำหนดนะครับ เราอยากได้เท่าไหร่นะครับทิ้งท้ายหลอดเท่าไหร่หลอดโผล่มาเท่าไหร่ อะไรยังไงก็อยู่ที่เราเลยนะครับอันนี้ฝารถเดิมๆเอาเดิมๆก็ได้นะครับ หรือว่าจะปรับแต่งนิดนึง ก็ได้นะ เผื่อไปใส่โครงใส่แคมเผื่อขยับ วาล์วกดบงกดบ่าลง โอเคนะครับพอวัดดูดูด้วยสายตานะครับผมจะดูด้วยสายตาใกล้เคียงแล้วผมก็จะวัด อ่านี่หนึ่งมิล เป๊ะไหม โอเคเป๊ะแค่นั้นเองนะครับ เห็นไหม <coughs> นะครับถ้าเราเราทำงานบ่อยเราก็จะ รู้จุดเองนะครับไม่จำเป็นต้องวัดอะไรกันเยอะแยะมากมายนะครับ โอเคต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องขั้นตอนการ reamer นะครับ reamer หลอดวาล์ว นะครับ reamer ตัวหนึ่งนะครับหกใบแดงนะที่ผมใช้อยู่นะครับแบบที่ผมใช้เลย นะครับ ใครจะไปจัดสรรหามาเองหรือยังไงก็แล้วแต่ได้เลยนะครับผมจะใช้ตัวนี้นะครับ reamer แบบ ห้าฟัน นะครับแล้วก็เป็นฟันเกลียวปลาย taper ผมใช้ทุกอย่างนะครับไม่ใช่ของเกรดต่ำนะครับผมเอาเพื่อทำงาน จบนะครับคือมันจะมีตัวที่สูงกว่านี้อยู่นะครับแต่ ผมใช้ไม่ถนัดนะครับงานผมมันไม่จบนะครับซึ่งมันจบที่ตัวนี้ โอเคนะครับต่อไปเราก็ reamer เนี่ยหัวเทียนเราก็ไม่เหยาะไม่ค่อยอยากถอดออกมาหรอกนะครับอะไรในพวกในฝามันกันบางที เอามาหาลงจริงครับ บางทีก็มาถามแคมผมอยู่ไหนกระดงกระเดื่องผมไปไหนอันนู้นอันนี้ โอ้สารพัดหลายอย่างเหลือเกิน คือทำไมไม่ ไม่ไม่ไม่ยอมพากันถอดมาผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับร้านซ่อมเหมือนกันมาถามหาที่หลังผมไม่มีให้หรอก ไปรื้อเอาเนี่ยใต้เนี้ยเนี่ยบางทีหัวเทียนในเกต นี่หัวเทียนก็หัวเทียนทั่วไปนะ คือไม่ใช่ว่าเรามักง่ายนะครับ งานเรามันเยอะครับให้ความร่วมมือนิดนึงนะครับคุณเองก็มาเร่งผมผมก็เร่งให้คุณให้ความร่วมมือผมก็ ทำได้ไวนะครับ ไม่ให้ความร่วมมือมันก็ช้านิดนึงนะครับ โอเค ต่อไปก็ขยับขึ้นทีละเบอร์ไปเลยนะครับ เบอร์แรกผ่านไปก็เบอร์สองนะครับ ใช้วาล์วลองดูนะครับ ฝาหนึ่งก็ไม่เกิน ไม่นานหรอกนะครับถ้าทำมันจริงๆใช้วาล์วลองดูเนี่ยครับอย่างเช่นวาล์วเก่าเนี่ยก็ต้องพยายามลองหน่อยนะครับเพราะว่า วาล์วใหม่เราก็น่าจะรู้แล้วนะครับเกรดตัวไหนเราใช้แบบไหน แล้วก็ไม่ต้องถามผมนะครับเรื่องนี้ผมอธิบายแทบทุกคลิปเลย อันนี้ผมจะอธิบายแทบทุกคลิปเลยนะครับก็คือ ฝารุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับหลอด เนี่ย ใช้ reamer เบอร์ไหนนะครับ นี่ ปัญหานี้คือโลกแตกเลยนะครับใช้ reamer เบอร์ไหนนะครับ คือแต่ละฝาเนี่ยมันแต่ละวาล์วแต่ละเกรดเนี่ย reamer ไม่เหมือนกันครับ คือถามในเชิงนี้ผมรู้เลยนะครับว่าจะไปทำฝาของตัวเองนี่แหละนะครับแต่ มันมันมันบอกเบอร์ที่เป๊ะเลยไม่ได้นะครับ บอกเบอร์ที่เป๊ะเลยไม่ได้นะ เราก็ต้องอยู่ที่ว่าวาล์วเนี่ยมันเป็น ของแบบไหนอะอย่างเช่นถ้าเอาวาล์วผมไปเนี่ย เอาวาล์วที่ผมอะเป๊ะนะครับผมบอกได้เลยนะครับ วาล์วที่ผม ไม่ใช่ว่าอยากอยากอยากจำเป็นต้องเอาของตัวของผมนะครับ คือ ของของคนอื่นผมไม่เคยใช้อะอย่างของผมผมก็รู้นะครับ บางทีเขาถือวาล์วมาเองเนี้ยผมก็ทำให้นะครับทำให้มันก็ไม่ตรงกับที่ที่ที่เบอร์ reamer ที่ผมเคยใช้นะครับ อืม มันไม่ตรงทีนี้มันก็จะวุ่นวายนิดนึง ถ้ามันตรงอ่ะเราก็จะทำงานง่ายครับ ก็จะได้ไว นะครับอันนี้ก็คือ ได้แล้วเดี๋ยวขอเช็คดูในรูรูสภงสภาพหลอดก่อน ผมเช็คละเอียดเลยนะครับไม่ใช่ว่า reamer ไปแล้วปุ๊บเอ้ย เนี่ยเข้าได้แบบลื่นหรือว่าเข้าตึงๆพอดีแล้วนะครับพอดีโอเคพอดีเลยนะครับผมต้องส่องดูในรูหลอดอีกนะครับ ส่องดูในรูหลอดว่าเอ้ยมันเรียบหรือเปล่าเป็นตรงเป็นเส้นหรือเปล่านะครับ มันมันไม่ได้เวอร์นะครับคือ มันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ถ้าฝาไม่จบเนี่ยลำบากเลยนะครับงานฝาเป็นงานละเอียดอ่อนมากนะครับระยะตำแหน่งลงตำแหน่งหลอดอะไรต่างๆเนี่ย ใช่ ลองวาดู อันนี้ก็ยังไม่ลงนะครับฝืดนะแบบนี้ยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าอ่าหลายร้านก็ก็สั่งสั่งสั่งผมในแนวอย่างนี้นะ สั่งผมในแนวแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะไปปรับแต่งอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่รถเดิมเขาไม่เขาไม่สั่งแบบนี้หรอก รถเดิมเขาจะเอาตามสไตล์ที่ที่ลงกลึง จัดหาเลย โอ้ยติด คือรูหลอดต้องไม่ใช่แค่กลมอย่างเดียวนะครับต้องเรียบด้วย ต้องเรียบเนียนนะครับ รูหลอดต้องเรียบต้องเนียน ใสๆอ่ะนะครับ ผมก็จะดอกใหม่ลงเก็บทีหนึ่งนะครับเป็นรอบสุดท้าย ดอกใหม่ก็คือใหม่เลยนะครับใหม่กิ๊กเลย นิ่มไหมเนี่ยดอกใหม่เขาจะกินนิ่มเลยนะเพราะว่าคมคมเขายังใหม่กิ๊กอยู่เลย โอเค นี่อันนี้คือวาล์วเก่านะครับ ผมก็จะมีเทคนิคที่ว่าถ้าใช้วาล์วเก่าเนี่ยหน้าสัมผัสเขาดีอยู่นะครับผมก็จะ เอาแบบเนี่ยครับตึงๆเนี่ยเห็นไหม ตึงๆแต่ตรงนี้เขาจะลื่นเลยนะครับนี่นี่ เขาจะลื่นเลยเพราะอะไรนะครับเพราะว่าตรงเนี้ย นี่แต่ตรงนี้เขาจะตึงนะครับตึงตึงแน่นเลย นี่นี่เพราะว่าตรงนี้เขาเป็นคอลดขนาดนะครับนี่ กล้องไม่โฟกัสเห็นไหมเป็นคอลดขนาดนะครับตรงนี้มันก็เลย จะหลวมๆลื่นๆนะครับแต่ตรงนี้มันจะแน่นนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมก็จะใช้วิธีการขัดแกนนะครับขัดแกนนิดนึงนะ อ่าอันนี้คือเทคนิคนะครับขัดแกนนิดนึง ขัดแกนนิดนึง เขาก็จะจะลื่นกว่านี้นะครับ โอเคนะครับต่อไปก็ไปขั้นตอนการปัดบ่ากันนะครับเดี๋ยวจะไปปาดบ่าให้ดู เดี๋ยวให้ดูไอ้นี่ก่อนนะ เป็นหลอดมานะครับแสงต้องมีน้อยที่สุดนะครับ แสงในรูหลอดเห็นไหม อันนี้แสงไม่มีเลย ฝั่งไอดีเหมือนกันนะครับ แสงต้องมีน้อยที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะได้ปาดปาดได้ตำแหน่งเดิม โอเคก็ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวไปปาดบากัน อ่ามาถึงขั้นตอนการ ปาดบานะครับอันนี้ผมต้องการทำความสะอาดในเบ้าฝาแล้วก็ตัววาล์วนะให้มันดูใหม่ ขึ้นนิดนึงนะ มันจะได้ ดูไม่น่าเกลียดนะครับ แป๊บนึงนะขออนุญาตหา เดี๋ยวยึดฝาก่อนนะครับ ฝาตกกระปรกเหลือเกินนะครับเนี่ย เลอะเปื้อนนะครับ คือฝากถึงฝ่ายช่างนิดนึงนะครับ ลูกค้าเหมือนกันไอ้ส่วนมากลูกค้าเนี่ยไม่เป็นไรลูกค้าเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ ล้างมานะครับเขาส่วนมากเขาจะล้างมาอยู่แล้วมาให้ลงกลึง ทำง่ายๆนะแต่แต่ว่าช่างเนี่ยช่างแถวบ้านเนี่ยจะไม่ค่อยล้างมาก่อนนะครับจะไปล้างที่หลัง คือมาให้ลงกลึงทำก่อนว่างั้นนะครับแล้วก็ไปล้างทีเดียว ขอความกรุณานิดนึงนะครับล้างนิดนึงนะมาโดนแบบโดนอะไรเลอะนะครับเราทำงาน ยากนะครับเนี่ยหยดลงตามแบบเนี่ยเราก็ต้องมาเช็ดทำความสะอาดเครื่องมือเราก่อนอีก อันนี้เดี๋ยว โอ้โหบา บากกว้างมากเลย อื้อหือ วาล์วตัวเดิมเขาใช้วาล์วอะไรมาเนี่ย อันเดิมเขาใช้วาล์วประวานมานะครับวาล์วตัวเดิมนะอันนี้ผมใส่ตรงรุ่นเลย นะครับอันนี้คือใส่ตรงรุ่นให้ จากเดิมว่าใช้วาล์วประวานมานะครับบ่าก็เลยค่อนข้างกว้างนะครับวาล์วร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้ไม่เล็กนะครับตัวกว่าของเดิมนิดนึงนะ ตัวกว่าร้อยยี่สิบห้าคาบูนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการหาศูนย์นะครับแล้วก็ปาดกัน ดูเลยเลอะเลยเนี่ย ตอนแรกนะครับเราก็หา แกนก่อนนะครับที่มันใส่ได้พอดี ไล่เลยเดี๋ยวหาดู ดูดู โอเคเบอร์นี้แหละนะครับเข้าตึงๆ ตึงๆหรือลื่นๆนิดนึงก็ได้นะครับ ได้หมดเลย แต่ส่วนมากก็อยากให้มันลื่นๆหน่อยนะครับอย่าให้มันเปิดเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะล็อกออกนะครับเปิดเครื่องเลย นะครับ ตามที่จริงหาศูนย์ไม่เปิดเครื่องก็ได้นะครับ แต่เปิดเพื่อให้มัน เสียบแกนเข้าง่ายนะครับเปิดเครื่องเปิดคลายล็อกทุกอย่างนะให้แบบมันโยกได้นะเปิดลม แล้วก็แหย่แกนลงไปเลย โอ้ฝนก็ตกได้ยินไหม แกนแกนแหย่ลงลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้นะครับ แกนแหย่ลงลึกที่สุดแล้วเปิดเครื่องไว้นะครับเปิดเครื่องไว้มันหาศูนย์ไว้ดี โยกแบบดูนะครับเนี่ยแบบต้องโยกได้หมดนะครับเนี่ย นี่แบบจะโยกได้เลย ตัวกลางด้วยนะครับ นี่ครับโยกได้หมดเลยนะครับ โอเค โอเคเราก็ล็อกได้เลยนะครับ พอเราปิดลมแล้วนะครับเราปิดเครื่องได้เลยนะ ปิดลมเราปิดเครื่องได้เลยนะครับอันนี้จะมาถึงขั้นตอนการปาดแล้วเดี๋ยวปาดให้ดู ครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ หาจุดก่อนมันหาจุดตั้งค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ ปึ๊บ โอเคไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะมุมนี้แหละนะครับโอเค มีดแรกที่เราจะใช้ปาดนะครับอันนี้ผมจะใช้มีดปรับองศานะครับแจ้งก่อนนะ ทำไมถึงมีดไม่ใช่มีดมาตรฐานนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับบ่าเขาค่อนข้างที่จะกว้างเกินไปแล้ว นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นมีดใช้แก้นะครับแก้ระยงระยะนะครับ แก้ตำแหน่งนะครับ เพื่อไม่ให้ปาดแล้วมันจมเกินไปนะครับ อ่าทำไมมันถึงผมผมมีมีดทุกองศาเลยนะคุณจะใช้กี่องศามีหมดนะครับเพราะว่าผมจะรับให้ตามที่ที่ที่ต้องการเลยนะครับ เนี่ย คือจะไปแก้บ่าทรงไหนก็แจ้งได้เลยนะครับเพราะว่าผมจะรับให้ตามที่ต้องการ อันนี้คือปาดแล้วนะ กินนิ่มไหม ไม่ได้อวดมีดตัวเองนะครับ แต่มันเป็นคาบ่ายครับถ้ารับเป็นมันก็คมนะครับ ถ้ารับไม่เป็นมันก็กินสถานนะครับมันจะมีสองกรณีแค่นั้น นะครับ เพราะฉะนั้นรับให้เป็นนะครับใช้หินให้ถูกนะครับในการรับคาบ่ายนะครับไม่เป็นส่งมาครับผมดูแลให้นะครับมีดที่ผมนะ คือใช้มีดปาดที่ผมนะครับ หมดคม หรือรู้สึกมันไม่คมก็ส่งมารับได้เลยนะครับ ไม่ได้คิดอะไรเพิ่มนะครับค่าส่งอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องไปหาที่องที่รับเลยนะครับเห็นไหม แพง แต่ตลอดครับ เออแต่ตลอดคุณส่งมาทีกี่ไม่ก็ตามเอาไปเป็นร้อยนะครับส่งมารับเป็นร้อยก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วอู้แสบตาเลยเนี่ยตาแตกไหมเนี่ย ตาจะแตกแล้วนะอย่าจ้องนานนะ จ้องนานในสายตาแตกนะคือมัน มันเนียนเกิน <laughs> มันจะหาว่าช่างอัดแม่งโม้โม้อีกแล้วเนี่ย โม้ไปงั้นแหละนะครับงานผมมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างจากเจ้าอื่นหรอกนะครับ ทำดีก็ดีไปนะครับไม่ว่าจะเป็นดังไม่ดังหรืออะไรต่างๆทำดีก็ดีไปทำไม่ดีก็ โดนว่ากันไปตามระเบียบนะครับเหมือนยุคสมัยนี้นะครับโอเคก็มานี้ครับ เดี๋ยวผมไปดูงานรอบนอกนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับฝานะครับ ผมเว็บหนึ่งสองห้านะครับที่ เราทำการซ่อมไปแล้วนะครับซ่อม นะครับนี่ ฝางานที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ระยะตำแหน่ง ไม่รู้ว่าเห็นกันไหมเนี่ยโอ้ยทำไมไม่ค่อยเห็นหรอวะ เนี่ยระยะ แล้วก็ปาดบาร์พอดีเสียเลย ระยะครับ แม่นๆเนียนๆให้ทุกตัวนะครับ หลอดก็ลื่นๆครับ ลื่นๆแน่นๆ เหมือนกันเราเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับเห็นไหม ไม่มีแสงไม่รั่วไม่ซึม อันนี้ก็จบงานได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับสนใจส่งทำได้ครับ ลงมือช่างอัฐ วาซาบิ สวัสดีครับ